สวัสดีครับ พบสู่กับช่องนีนานาในตาตอเบอรี่ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวที่ยิงหน้าจกกันครับ
story อ่ะ ยิงกระจกอะไรเนี่ย
ที่ยิงหน้าจกเป็นแบบอันนี้ครับ
ช่วยใครได้
ช่วยเด็กบนรถไฟมาดูเราวันนี้เราเรามาแกะกันดู
เด็กที่ติดบนรถบัสแล้วก็เด็กที่ติดบนรถช่วยได้ไหม
ช่วยครับ ช่วยได้ครับ
เป็นอุปกรณ์อะไรครับ
เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยยิงหน้าจก ให้ออกจากรถบัสนี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ข้างหลังมันจะมีหน้าจกเฮ้ยมีสติกเกอร์มาทำมาให้ด้วย นี่มีสติกเกอร์มาทำมาให้
โอ้เอาอุปกรณ์กันครับ อุปกรณ์เป็นไงครับมีกี่หัวครับ
วิธีแกะ นี่ครับมันขนาดนี้ตรงนี้ถ้าถ้าเราดึงออกมันสามารถติดไว้อย่างนี้ได้ เราเรากาวตรงนี้มันอาจจะแน่นหนามาก มาดูกันหืม หืมหืม
เราลองมาลองไหมมันมีกี่หัวครับ
อ่าหัวเด็กนั่นก็คือไว้คาดเข็มขัด
ตัดเข็มขัดไหนขอดูหน่อยครับ หัวมันมีมีดใช่ไหมครับ
ใช่มีมีดอยู่ข้างใน
ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยครับ ลองตัดเข็มขัดไหมครับ
เดี๋ยวให้ตัด
เอาขอตัด
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตัดที่หลัง
แล้วอีกหัวหนึ่งครับ
หัวหนึ่งก็เอาไว้เป็นแบบตัวที่กดหน้าจกให้ทำมันแตก
แล้วก็ออกจากรถได้ตอนที่เกิดเหตุฉุกเฉินหรือไฟไหม้รถหรือจมน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วอันนี้
เราแล้ววันนี้น้องเนยจะทดสอบอะไรกันครับโอ้ยอย่าเพิ่งให้ความสนใจกับสติ๊กเกอร์ครับ
ทดสอบที่ ตัดเข็มขัดก่อน
ตัดเข็มขัดก่อนครับไหนขอดูเลยครับ ตัดตัดเข็มขัดให้ผมดูหน่อยครับ
แล้วเขาจะมีหน้าจกให้นะ
โอ้
หนามากหนามาก
กระจกอะไรอะ temper ไหม
ใช่ครับหน้าหน้าจกแคมเบอร์หนามาก
งั้นเดี๋ยวเราทดสอบอะไรก่อนครับตัดเข็มขัด
นี่ไง
โอ้โหเดี๋ยวเอาไว้ใช้ตัดสายไฟนะครับอันรีวิวตอนตัดเข็มขัดนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นครับ
นี่ครับ มารีวิวตอนตัดเข็มขัด
เดี๋ยวเอาชูชูนะครับ ตัดยังไงครับระวังโดนมือนะ ตัดตัดโอ้ยอย่าตัดเยอะครับ โอ
อื้ ม
ขัดครึ่งเลย
ตัดครึ่ง
เด็กยังตัดได้เลยคราวนี้มาทดสอบการยิงกระจกกัน
อืม ครับ
อันนี้ต่อมาเป็นทดสอบเดี๋ยวเราจะใช้ตัวยิงกระจกใช่ไหมครับ
ใช่
กระจกหนาไหมนะครับ ดูดิขอดูโอ้โหนี่มันกระจกหนานะกระจกอะไรอะกระจก temper หนาอยู่นะ หนามากอ่ามาเดี๋ยวน้องเนยจะมายิงให้ดู
กำกำกา
ออกหัวที่ยิงนะครับ
มันก็
ดูนะครับ กดแรงๆนะครับกดไปที่ตรงๆที่กระจกกดแรงๆ
อืม
กดแรงๆกระแทกลงไปเลยหนึ่งสองสาม
อืมมันกา
กดให้มันดังปึ้งกระแทก
ไม่กาว่ะทำไมอ่ะ
ทำไมไม่กล้า กดกระแทกไปมันไม่กระเด็นหรอกครับ ต้องกล้าครับพอถึงสถานการณ์ที่มันฉุกเฉินไม่งั้นเราจะเอาชีวิตรอดได้ยังไงแค่นี้เรายังไม่กล้าเราก็ต้องทุบกระจกรถถ้าเกิดเราทุบกระจกรถไม่ได้เราจะทุบไปไหมนะ
ใช้แบบดีกว่ารูบอที่มันขอน้ำสุกดีกว่าดีกว่า
อ่ะเราลองทุบก่อน กากาหน่อยหนึ่งสองสามแล้วทุบลงไปเลยครับหนึ่ง
ไม่กล้า
กาหน่อยเร็ว
ไม่กล้า
อ่าลุงจับมือ เอานะ
กดนี้หน่อยดูป่ะ
เอามากดพร้อมกัน หนึ่ง สอง อยู่ใกล้ๆนะ
หนูให้ไหม
หนึ่งเอาจับมือลุงด้วย
หนูขอได้ไหมเนี่ยเรามาก
จับมือพร้อมกันสามคน
ไม่มือเลอะ
หนึ่งอ่ะไหนจับเร็ว หนึ่ง สอง
นุ่มนุ่มเอาโทรศัพท์ไปไกลๆเพราะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีตะเก็ดไฟขึ้น
หนึ่ง สอง สาม
มันไม่กระเด็นสักหน่อย
โอ้ แตกเลย แตกแบบละเอียดปึ๊บ
ละเอียดตรงไหน
โอ้ ใช้ได้นะเนี่ย
เย็ดโด
สุดยอดเลย
ใช่
น้องเนยลองเอามาเทเลย
นี่ครับ
ลองลองเทดูไหม
นี่ นี่ของ เอาอีกอันไหมครับ
ไม่ต้องแล้วครับเทใส่ถุงเลยดูดิว่ามันแตกจริงไหม ลองเทดู โอ้ โห โอ้โห ละเอียดเลยเป็นกระจก temper ระวังบาดมือนะมันจะแตกเป็นเม็ดๆนี้เลยดู
นั่น
ถือว่าใช้งานเป็นไงครับ
ได้เยดโดอันนี้อีกอัน
โอ้โอ้โอ้ ทดสอบทั้งสองอันเลย
อืม อืมเอาไป พี่มาที่
เรียบร้อย ถือว่าใช้ใช้ได้ไหมครับ
เยดโดใช้ได้
อ้าวถืออุปกรณ์หน่อยถือว่าใช้ได้เลยเดี๋ยวต่อไปน้องเนยจะต้องมีติด ติดติดไปแล้วติดตัวเนาะ โอเคลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย